คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหญิงอยู่ในกิจกรรมระดมความคิดของเด็กๆค่ะสำหรับหัวข้อในตอนนี้นะคะ คือเรื่องของสาเหตุที่ทำให้คนดื่มเหล้าค่ะ ตอนนี้น้องๆช่วยกันทำเป็น mind mapping ออกมานะคะ คือแผนที่ความคิดเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องๆคิดอะไรกันได้บ้าง สาเหตุที่คนดื่มเหล้านะคะ มีทั้งเพื่อนชักชวนเครียดจากการทำงาน คนนี้เครียดหรือเปล่าเนี่ยคนเขียนเนี่ยเครียดวะเนี่ย มีอะไรต่อคะ
เทศกาลต่างๆ
บ้านใหม่ทำไมขึ้นบ้านใหม่ทำให้ดื่มเหล้าด้วยเหรอคะดื่มปะ
พ่อ
สวนเสเฮฮาเหรอ
ครับ
เด็กดื่มด้วยเปล่า
ไม่ครับ
นั่นคืออะไรคะหาซื้อได้ง่าย หาซื้อได้ง่ายจริงไหมอ่ะ
จริงครับ
จริงเหรอคะแถวบ้านหาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ง่ายใช่ไหมคะส่วนใหญ่เจอที่ไหนอะคะ
ครับ ร้านค้า
ใกล้บ้านร้านค้าร้านน้ำดื่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มีอะไรอะข้างบนยังว่างอยู่เลยอะค่ะ10 วินาทีแล้ว อะไรอะโฆษณาเก่งมาก ใครคิดเนี่ยใครคิดเนี่ย โฆษณาเขียนผิด นอนเนนนอนเนนแล้วนอนเนนนอนเนนนอนเนนเสร็จแล้ว เทด้วยแล้ว
เอา
สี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 อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เอา
เมื่อยเลยเหรอ
ไม่
ไหนคะ อ้าวเขาเฮ่แล้วอะ เดี๋ยวเฮ่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เอาช่วยกันช่วยกัน
อ๋อไม่ต้องรีบเหลือกลุ่มเดียวค่ะโอเค พี่ช่วยด้วย แล้วแถวบ้านมีคนดื่มเหล้ากันไหมคะ
นี่
ใครเอ่ย
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่ดื่มเหล้า
พ่อครับแม่
อ๋อ แล้วเราเครียดไหมอะคะเวลาที่บ้านดื่มเหล้าอะ
ไม่ครับ
ชินใช่ไหม
ครับ
แล้วอันนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบกล้าดื่มเหล้าหรือเปล่าคะ ไม่อยากดื่มใช่ไหมคะ
ครับ
รู้เหตุผลแล้วใช่ไหมว่าเหล้าดีไม่ดียังไง
ม้วนดิ ม้วนดิ
บายด้วยปะคะ คุณผู้ชมคะนี้เป็นแค่หนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะคะ ที่หญิงพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูพี่ออฟค่ะพี่ออฟก็ไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าพี่ออฟทำกิจกรรมอะไรร่วมกับน้องๆค่ะ
เฮ้ยเฮก่อนเราเสร็จแล้ว เอามือแท็กกันตรงกลาง
เอายังคะ
มือแท็กกันตรงกลาง
เร็ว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 หนึ่งสองสามเฮ้ กลุ่มสุดท้าย
สาเหตุที่คนดื่มเท สาเหตุที่ดื่มเหล้า โฆษณา ทำไมน้องคนนี้แต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนนะครับ
อ๋อ ลืมเอาชุดนักเรียนมาค่ะ
โฆษณาหาซื้อ
ระบายต่อ
สาเหตุการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
น้องหญิงครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับน้องๆอีกโรงเรียนหนึงนะครับโรงเรียนอะไรครับน้องแอมครับ
เรียนวัดเจริญบุญค่ะ
โรงเรียนวัดเจริญบุญนะครับส่งตัวแทนมาหลายคนด้วยกันวันนี้มาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง
เรื่อง ชักชวนให้ครอบครัวเลิกเหล้าค่ะ
ที่บ้านนี้มีใครดื่มไหม ไม่มีเหรอแต่เราเคยเห็นไหม
เคยค่ะ
เคยเห็นใช่ไหมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเกิดชักชวนได้ก็จะไปบอกเขาว่าไม่ควรดื่มอะค่ะก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายอะค่ะ
เหรอครับผลกระทบที่เราคิดกันในกลุ่ม9คนเนี่ยของโรงเรียนวัดเจริญบุญเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็ อย่างแรกนะคะก็เกิดจากการเครียดค่ะ
เครียดเลยเครียดหนัก เนาะ
เครียดแล้วก็มีปัญหาครอบครัวค่ะ
ครับทะเลาะกันในครอบครัวได้ใช่ไหมเพราะว่าเราขาดสติแล้วมีอะไรอีก
ค่ะ ก็ บางทีก็เกิดจาก การ เห็นตัวอย่างที่ไม่ดีค่ะ
เนาะแล้วเราก็ไปทำตามใช่ไหม
ค่ะ ก็ มีหนี้สินนะคะ
โอ้ทำไมต้องจ่ายเยอะ ซื้อเยอะใช่ไหมเป็นหนี้
เครียด
จนแล้วก็มาเครียดแล้วก็มาใช้จ่ายเยอะก็เลยเป็นหนี้สิน
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ถูกชักชวนด้วยค่ะชักชวนไปในทางที่ผิดๆอะค่ะ
ครับ โอ้พอมันขาดสติใช่ไหมก็แบบอาจจะไปทำอะไรที่มันทำร้ายคนอื่นหรือทำไม่ดีได้ผิดกฎหมายได้ใช่ไหมโอ้นี่ก็คือสาเหตุที่เราได้มาเรียนรู้การของการดื่มสุราไม่ดีเลยทีเดียวแล้วเพื่อนๆ
ค่ะ
เราสอนจะไปสอนเพื่อนๆต่อยังไงบ้างอะ
ก็จะให้เพื่อนๆกลับไปแนะนำครอบครัวหรือไปบอกน้องๆค่ะ ว่า ถ้าเกิดเห็นใคร ดื่มเหล้าดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปบอกเขาว่า ไม่ควรดื่มค่ะ
ครับ
ก็จะมันจะเกิดผลเสียต่อตัวเองค่ะแล้วก็จะทำให้ตัวเองค่ะเสียทรัพย์ค่ะ
ครับ ตัวเองด้วยครอบครัวเราด้วยแล้วก็คนในสังคมด้วยนะครับที่ได้รับผลกระทบภาพรวมด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือตัวอย่างของน้องๆนะครับที่เข้าอบรมโรงเรียนวัดเจริญบุญตอนนี้มี9คนในกลุ่มของผมนะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมเนี่ยนะครับก็ต้องมีคนที่คิดกิจกรรมเหล่านี้นะครับที่จะมาสอดแทรกให้น้องๆได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วภายใน1วันนั่นคือนักกิจกรรมเยาวชนด้วยนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันดีกว่าครับ เขียนกันต่อเขียนกันต่ออันนี้สาเหตุไปแล้วผลกระทบ มีอะไรบ้าง
ที่ทำให้นักเรียนสนใจกระตือรือร้นสนุกเล่นนึกถึงเฉาก๊วยแต่จริงคือพี่ชายเขาที่เล่าให้ฟัง